น้องยิมหล่อมาก
จริงหรือเปล่า
จริง
ใช่จริง
คุณพี่สวยมากทำสีผมใหม่
ฮัลโหล เอาเลยเอาเลยป่ะครับพร้อมเลยไหมคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
สวัสดีครัับ
แนะนำตัวเลยค่ะ
สวัสดีครับผมเติ้ลมาติมันครับ
สวัสดีครับผมเฟิร์สวันวรรณกรครับ
สวัสดีครับยิมปรีกรครับ
สวัสดีครับ TutorKrp ครับ
วันนี้มาร่วมกับ PraewCharity เป็นยังไงบ้างคะ
โอ้ก็จริงที่
กระเถิบกระเถิบข้างหน้าหน่อย
ไม่โอเค วันนี้แบบพี่ๆมาเยอะมากตื่นเต้นเพราะว่าตอนขึ้นเวทีตอนแรกคือแบบมือสั่นเลยเราแบบคือ
เออ
พอสองคนนี้ขึ้นไปร้องก่อนแล้วพอมันจะต้องถึงคิวเรา มันตื่นเต้นอ่ะแล้วก็ขอบคุณทาง ที่ชวนพวกเรามาร่วมทำบุญ
ใช่
ก็ยิมค่ะ
ก็รู้สึก ได้ร่วมทำบุญด้วยครับแล้วก็รู้สึกดีใจมากเพราะเราก็มากันเกือบทุกๆปีแล้วตั้งแต่เริ่มทำงานมาก็ปีนี้ก็เป็นอีกปีหนึ่งที่ได้มาเหมือนกันครับแล้วก็เหมือนทาง PraewCharity เนี่ยก็ได้ เหมือนเปลี่ยนที่ทำบุญไปทุกๆครั้งในทุกๆปีครับก็ครั้งนี้ก็เหมือนได้ร่วมทำบุญกับ ทาง เหมือนสภากาชาดครับ
สภากาชาด กับยูนิเซฟครับ
ใช่ฮะก็เหมือนรู้สึกว่าช่วงเนี้ยภัยโลกเราเยอะมากในโลกของเรานะครับก็เหมือนแบบเขาก็จะเตรียมกองเนี้ยไว้สำหรับช่วยเหลือไปหลายอย่างหรือว่าจะมีน้ำท่วมอะไรเงี้ยเขาก็จะไปช่วยเหลือน้ำท่วมต่างๆแล้วก็มีเด็ก คือคอนเซปต์เนี่ยเป็นคอนเซปต์เกี่ยวกับ growth คือการเติบ
Growing together
Growing together.
growth growing together
Growing together
ครับ
นี่ค่ะ
คือการเติบโต
ต้องให้เฟิร์สมาโชว์ skill
Yeah
ครับผม growing together.
Yeah เฮ้ยสำเนียงคุณดีมากเลย
Yeah,
Yeah.
thank you.
ช่วงนี้เขาติด
เตอร์ นายเตอร์จะเริ่มติดคนแล้ว
มาเตอร์เริ่มโดนแม่ละเตอร์อย่าเดี๋ยวติด
เอ อ เริ่มจากติวเตอร์ยิมก่อนคู่เรายังไง
ครับ
Going Together ไงใน4 ปีกว่า
โอ้เรียกได้ว่าแบบ growing together กันมาอย่างยาวนาน4 ปีกว่าแล้วครับผม
ใช่ครับ
ใช่ก็คิดว่าปีนี้ก็น่าจะเป็นอีกปีที่แบบเติบโตไปอีกครั้งเพราะว่าเราก็จะมีซีรีส์อีกหนึ่งเรื่องที่แบบต้องทำงานด้วยกันอีกครับก็ซีรีส์เรื่องเฉื่อมเชยครับผมที่กำลังจะเปิดกล้องประมาณกลางเดือนนี้ครับผม
ใช่
ยิมยังไงคะโตมาด้วยกันกับติวเตอร์เป็นยังไงบ้าง
คือว่าผมว่ามันโตด้วยกันจนเริ่มจะเป็นน้ำหนึ่งเดียวกันไปเรื่อยๆมากกว่าเหมือนเราก็เห็นแบบทุกเหมือนหลังๆเหมือนเรื่องชมเชยเนี่ยที่เราได้เพิ่งเวิร์กช็อปไปเหมือนเราก็จะเหมือนได้รู้อะไรมากขึ้นหรือได้เห็นอะไรแบบ ที่เป็นตัวตนของเขามากขึ้นจากเรื่องก่อนๆไปอีกเยอะมากซึ่งเลยทำให้เราแบบเห็นมุมมองเหมือนผมก็ต้องเปิดให้กับเขาเขาต้องเปิดให้กับผมเลยเหมือนแชร์กันในเรื่องใหม่นี้แบบเยอะกันมากกับพี่ชีวินด้วย
ใช่
ก็ทำงานกันแบบ นั่งประกุกประกิกอยู่ด้วยกันทั้งสามคนเลยฮะ
ใช่เรียกว่าลงลึกกันแบบมากขึ้นแบบลึกมากๆเลยครับครั้งนี้
ใช่
เราต้องเฟิร์สราคายังไงบ้างปีกว่าๆของเรา
ใช่ก็โตไปด้วยกันแหละครับตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ก็รู้สึกว่าเราก็ทำงานด้วยกันมาเรื่อยๆแล้วก็รู้สึกแบบมันอยู่ด้วยกันจนเรารู้สึกว่าเออเราก็อยากพาเขาไปอย่างที่เราเคยพูดมาตลอดว่าเราก็อยากพาเขาไปในจุดที่เขาแบบเอออยากไปทำให้สำเร็จไม่ว่าจะเรื่องร้องเรื่องแสดงอะไรต่างๆเรารู้สึกว่าเออวันนี้มันก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีเราก็จะตั้งใจทำงานด้วยกันไปเรื่อย
เฟิร์สยังไงคะ
ครับผมก็เหมือนพี่เติ้ลเลย
ๆแตกต่างนิดนึงไหมนิดนึง
สักนิดนึงเฟิร์ส
สักนิดนึง
คำถามว่าอะไรนะ
<laughs>
แล้วจะอยากพาเขาไปด้วยไหม
ที่คนกว่าโตมาด้วยกันเป็นยังไงบ้าง
อ๋อก็จริงๆก็ท่านเอาตั้งแต่วันแรกตอนนี้ก็เราก็เหมือนแบบโตขึ้นแบบเยอะ
อืมอืมอืม
เยอะมากๆครับก็รู้สึกว่า ดีใจที่แบบเรา เติบโตเราไม่ได้แบบโตไปคนเดียวเราแบบมีพี่เติ้ลอยู่ข้างๆแบบเวลาเราเติบโตขึ้นทุกวันนี้มัน ดีมาก
เราว่าแบบในวันเนี้ยเติ้ลกับเฟิร์สก็มีแบบของที่มาร่วมทำบุญด้วย เป็นยังไงคะขายแฟนๆหน่อยสิ
อ่า
โอ้ยคือเราตรงธีมเลยคือ growing together คือแบบว่าจับมือกันแล้วก็เติบโตไปด้วยกัน
เออ
เลย
เออใช่ใช่เราก็เลยแบบ วาดรูปนั้นออกมาแล้วน้องก็วาดรูปดาวด้วยเพราะว่าแบบน้องก็แบบ พี่ก็พี่ๆทุกคนก็แบบเติบโตไปด้วยกันแบบครอบครัวเราตอนนี้ก็แบบเริ่มใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น
เราเหมือนแบบว่าเวลาเราเติบโตอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบ
อืม
อยากมีพี่ๆแบบที่
มีพี่ๆไปด้วยกัน
คอย
ใช
ใช่
่
อ่ะให้พี่เติ้ลพี่ยิมฝากให้แฟนๆมาช่วย แบบว่าทำบุญครั้งนี้กับแพรวหน่อยสิคะ
ก็ฝากแฟนๆด้วยนะครับ ก็อยากให้ทุกคนมาร่วมทำบุญกับพวกเรานะครับ ก็อยากให้ทุกคนมาเป็นส่วนหนึ่งในการ growing together ไปกับพวกเราครับผม
ใช่ครับก็เดี๋ยวเราก็จะไปวาดกระเป๋าเหมือนกันนะฮะเพราะว่าเราก็มีกระเป๋าที่ร่วมกันทำทั้งคู่ด้วยเหมือนกันครับ
ใช่ครับผม
อ่ะของคุณจะเป็นแบบไหน
ก็ฝาก ของพวกผมได้เป็นเหมือนเมื่อกี้เขาบอกว่าเป็นเกี่ยวกับ
ช่วงเวลา
เรื่องราวต่างๆ 4ปีกว่า
ที่เราแบบเติบโตมาตลอด4กว่าปี4ปีกว่าอ่ะอีกละ
ใช่ สี่กว่าปีแล้ว
คือผมไม่รู้ว่า
ผมไม่รู้เหมือนกัน
เราจะวาดเสร็จกันหรือเปล่าคืนเนี้ย
ใช่ครับผม ก็เอาเป็นว่าคิดอะไรออกก็วาดลงในกระเป๋าครับผมแล้วก็อยากให้ฝากแฟนๆแบบมาร่วมแบบ ร่วมประมูลร่วมแบบร่วมช่วยกันครับผม
ใช่
พี่เติ้ลกับเฟิร์สฝากหน่อยไหมคะ
ครับผมฝากกระเป๋านะฮะอ๋อก็ฝากทุกคนด้วยนะครับก็ถ้าใครสะดวกร่วมทำบุญก็อยากให้ทุกคนแบบช่วยกันเพราะว่าเงินที่ได้มาแล้วก็ไปทำมูลนิธิสภากาชาดไทยใช่ไหมครับครับผมแล้วก็ยูนิเซฟก็ร่วมทำบุญด้วยกันนะครับ
อีกอันหนึ่งนะครับอีกอันหนึ่งนะครับ
<laughs>
ผมขอฝาก ซิงเกิล2ครับก็
อ่า
ได้แต่ไม่ฝากมีเขาบอกมี
spoil อ๋
request อยากให้เฟิร์สฝาก inter fan หน่อย
อ inter fan ภาษาอังกฤษครับ
อ๋อ yeah you
เอาเลย bro
Yeah.
okay
Oh, it's a fan.
yeah
Yes, frog and the kapow is
Yeah
going together, just like and how the sky break and the sky break and the snake.
โอเคประมาณนั้น
ประมาณนั้น
เดี๋ยวขึ้นซับที่หรือไม่ต้องจะแปล
เดี๋ยวขึ้นซับให้แปลได้ครับน้องบอกว่าก็ขอฝาก inter fan ด้วยกับกระเป๋าของเราสองคนเงินที่ได้มาก็จะไปร่วมทำบุญแล้วก็อยากฝากทุกคนว่าอยากให้ทุกคนโตไปกับเราสองคน
ทำไมมันยาวไป
ใช่ใช่ใช่
ผมฝากภาษาอื่นด้วยครับ
มีด้วยมีด้วยฮะ
เฮ้ย
ผม
โอ้ย
ได้ได้ได้
ฝากด้วย
ยังไงสิ
เอาเลยครับ
เออ ฮาบเซไฮอาพระเชฮา
เออ
คาปิเคียไฮโอ้
เออ
ผมแปลได้ครับผมก็
อ่าอะไรสิ
อยากจะฝากกระเป๋าของพวกเรานะครับ ก็เชิญแฟนๆมา
เออ
ร่วมทำบุญได้นะครับ บ๊ายบาย
เออ
ประมาณนี้
เอามันสั้นๆ
สั้นๆง่ายๆ
สั้นๆโอเค
ครับผม
ฮะขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ